สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำแบบไปซื้อของทำเครื่องตัดหญ้าครับ
ครับ
ตีตีไม่รู้จักคำว่าอ้วกเหรอลูก เจจะไม่รู้จักค่ะชาวเดียวนะ พี่บีใส่ตัวอะไรบ้างอ่ะสองตัว ตัวไปเลขสองเหรอ สองตัวสามทางสองตัว
พี่พี่หนูว่าสิค่ะ ห้า หนูใส่ห้าอัน
ทำทำไม
เก็บไปใช้อย่างอื่นแล้ว
ส
สองตัว แล้วก็ถอยแล้ว
หนึ่ง หนึ่งเขาอยากไปตัวไป หนึ่งตัว หนึ่ง เส้น ขนาด สาม
อ่าเอาที่หนูเข้าใจอ่ะลูก
ครับสี่ สามทาง
ไปรีวิวว่ายังไง
สาม วาดผิด ทำครับ สี่
อะไรอ่ะลูก
หนูวาดแบบไง
อืมอะอะไรมากมันหนูเขียนอะไรแม่ไม่รู้เรื่องเลย อธิบายได้ไหม
ท่อนยาวหนึ่งเส้น
อือฮึ
ขนาด หนึ่งข้อยาวหนึ่งเส้น
อือฮึ อือฮึ
ขนาด สามทับสี่สามทางสองสองตัว
อือฮึ
ขนาดสามทับสี่
อืมขนาดนี้คือหนูหนูโอเคใช่ไหมหนูพอแล้วเหรอ หนูเอาขนาดเท่านี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่หนูยังวาดไม่เสร็จ
เอาเอาเอาให้เสร็จลูกไม่เป็นไร
เหลือตัวโค้งอีกตัวหนึ่ง
เอาติ
คือพอเราต่อมาอีกใช่ไหมแล้วเราก็โค้งขึ้นมาเพื่อเป็นที่จับแง แง
มันมัน มันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงวาดให้แม่ดูด้วยนะ
แง ครับ โค้ง ขนาด สาม ตัวโค้ง ขนาด
อันนั้นตัวโค้งเหรอลูกอันนั้นมันเป็นเหมือนท่อเก้าสิบเลย โค้งมันก็ต้องโค้งสิมีด้วยเหรอตัวโค้งอ่ะ
เก้าสิบ
หนูจะซื้อตัวไหนกันแน่
ข้องอเก้าสิบครับ
ก็
หนูจะซื้อเก้าสิบ
ข้องอ เก้าสิบแต่โค้งก็คือแบบนี้
อ๋อ
ติดติดติด
อืม
โค้งอะไร ติดโค้ง แต่เราไม่จะซื้อตัวโค้ง ตี ตีตีว่าอะไร ผมไม่รู้แล้ว
แม่ก็ไม่เข้าใจอย่างนั้น เดี๋ยวรอเขาอธิบาย
ครับ สี่ เพราะหนูทำท่อใหญ่สามกับสี่ แต่ก็ว่าว่าขึ้น
กี่ตัวลูก หนูซื้อกี่ตัวอันนั้นน่ะไอ้โค้งๆอะไรของหนูอะ
โค้งสองตัว
อืม
แต่ไม่ได้ว่าเลขสอง สอง
แม่ดูออกเพราะนี้มันคือเลขสองอะแต่มันมองไม่ค่อยเห็นหนูขอไปเปลี่ยนสีนะ
ดูออกครับ ได
เหมือ้นเหมือนเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนที่แบบ จับจับตรงล่างแล้ว ปุ๊บเกี่ยวอะ เลขสอง
ทำไมเราไม่เขียนให้มันดีอะลูกเลขสองอะ
แม่หนูว่าเลขแปดเป็นแล้วนะ
อืม
ว่ายังไงรู้ไหมแบบนี้
ว่าเหมือนตัวเองแล้วก็โค้งมากับ
โอเค
แบบนี้ นิกกี้สอนหนู
นิ้ว
อ่า
หนูว่าอย่างนี้
แม่ก็วาดเครื่องตัดหญ้าให้แม่ดู
เวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะเหรอ
ใช่
แบบที่หนูจะวาดอ่ะเหรอ
ใช่ไม่เชื่อใจอ่ะ
เลขแปด
เนี่ยเครื่องตัดหญ้าใช่ไหมเนี่ยเครื่องเดิมมันจะมีเพลาให้อย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเราก็ติดใบพัดปึ๊บตรงปลาย
อ่ะแล้วเราใช้อะไรติดอ่ะลูก
แล้วเราก็ใช้ท่อหุ้ม
พี่ว่าดิมองไม่เห็นเลยสีมันหายอะเห็นไหมนะ
เห็นหนูว่าเอาสีนี้
อืม
สีนี้เลยสี
เห็นเหรอสีนั้นอะ
เห็น
แม่ แต่จะวาดผิด
นี่ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเหล็กเหล็กมาอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็ติดใบพัดตรงปลายถูกปะถูกปะครับและอย่างนี้
อือฮึ
ถูกปะคะ
แล้วเราก็เอาท่อ หุ้ม หุ้มหุ้มตัวเพลาไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราไปโดนมันมันก็จะปั่น
อื
มันจะหมุนแล้วมันก็จะไปหมุนใบพัด
ม
แล้วมันก็จะมีอันนี้ออกมาหนูที่หนูบอกอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
มีอันนี้ออกมางั้นหนูใช้ ใช้ ตัวโค้งเพราะว่าก็เพื่อ โค้งขึ้นมาแบบนี้เป็นที่จับสองข้างแล้วก็แงนแงนแงน
อืม อืม อืม
แงนแงน
ตรงไหนหนูจะใช้อะไรทำมั่งอะหนูอธิบายได้ไหม
แงน
อันนี้คือที่การตัดหญ้าที่หนูวาดออกมาคือหนูจะทำเองถูกไหม
ถูกครับ
และอะตรงไหนหนูจะใช้อะไรมั่งอะลูก
ตรง จุดนี้หนูใช้สามทาง
อ่าฮะ ชี้ชี้ชี้อ่าฮะ
จุดนี้หนูใช้สามทาง
อ่าฮะ
จุดนี้หนูใช้ตัวโค้ง
อือฮึ
จุดนี้หนูใช้ ท่อตรงออกมาท่อตรงออกมา
อือฮึ
จุดนี้หนูใช้ ใช้ จุดจุดตรงนี้หนูตรงท่อเส้นนี้มันไม่ใช่ท่อมันคือเพลาของเครื่องตัดหญ้า
อืมเราใช้อะไรแทนล่ะลูก
เพลาของเครื่องตัดหญ้า
งั้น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 
เราก็ซื้อเพลาไงเครื่องตัดหญ้ามันต้องมีเพลาให้เรามาอยู่แล้ว
เรามีเหรอ เรามีเหรอ
เราเพิ่งไปซื้อนี่
ซื้อเพลาอะนะ
ใช่
มันมีขายเหรอลูก
เพลามันยังไงมันก็ต้องมีจากเครื่องตัดหญ้า หญ้าอยู่แล้วทุกทุกอันแหละถ้ามันไม่มีมันจะไปต่อยังไงมันไม่มีรูอ่ะมันจะไปต่อกับอะไรให้มันหมุนนะ มันจะมีเพลาออกมาถูกปะแล้วเราก็เอาท่อที่เราพวกหนูซื้อมาเอามาหุ้มหุ้มตัวนี้ หุ้มตัวนี้แล้วก็ต่อออกมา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 ให้มันเป็นที่จับอะครับ มันต้องใช้สามทางเพราะว่ารู้ไหมต่อขึ้นมา
เสร็จแล้ว
มาแล้วมันก็จะมีรูแล้วเราก็ต่อไปอีกทีทีมันมีสองข้างอย่างนี้เราก็ต่อไปอีกทีต่อไปต่อท่อตรงไปฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็โค้งขึ้นแล้วก็เป็นที่จับอย่างนี้
อืมแล้วหนูจะใช้อะไรตรงเป็นตัวตัดอ่ะ
เอ็น
อืมไม่อันตราย
ไม่อันตราย
พี่บี เขาจะใช้อะไร
อืม
แต่หนู
เป็นคันเร่ง
โอ้เดี๋ยวก็รู้
แม่รอดูเครื่องตัดหญ้าของหนูนะครับ
ก็รู้ ครับ หนูจะบอกพ่อซื้ออันที่มันมีคันเร่งด้วยนะพ่อบอกว่า พ่อก็รู้แหละว่ามันต้องมีคันเร่งไม่งั้นมันจะหมุนอยู่ตลอดเวลาไม่ได้พ่อเขาก็ต้องรู้แหละอืมจะหมุนตลอดเวลาตายปุ๊บหมุนเลยตกใจเลยนะ
โอเคแม่รอดูนะ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ หนูเอาคันเร่งมาใส่กับใส่ไว้กับอันนี้ ใส่ไว้กับตรงนี้แล้วมันก็จะจับหมุนได้เร่งตรงนี้แล้วมันก็จะเข้าเครื่องยนต์เข้า
อืม ไหนทำ ไหน สมมุติว่าเราเครื่องตัดหญ้าเสร็จแล้วไหนตัดให้ดูหน่อย
แงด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  แงด
เฮ้ยตัดคอน้องไม่ได้
แงด
ทำให้น้องอันหนึ่งด้วยไหมเนี่ย
ทำด้วยบริทำตามพี่ใช่ปะ
โอเค
ถูกบริทำตาม
แล้วนวลน่ะ น้องสาวอ่ะ
ฮะ มันมันไม่มีเครื่องเบาขนาดนั้นมันโอ้โห
อืม
เราก็แรงอยู่
อืมอันตรายเหรอกับน้องอ่ะ
อันตรายต้อง รอให้น้องเตอก่อน
โอเคค่ะ
แต่เด้อ เดี๋ยวพี่ปีทำให้เด้อแต่เด้อต้องรอโตก่อนนะ มันอันตรายเด้อพี่ปีเป็นห่วงกลัวมันพลาดตัดขา
อืม
เพราะมันใกล้ไง
อ่ะแล้วหนูใช้ได้แล้วเหรอ
หนูก็โตแล้ว หนูทำเบาไง
อืม อืม